ขณะเดียวกันทางด้านของเครดิตสวิสค่ะเขาก็มีการออกมาเปิดเผยนะบอกว่าเตรียมที่จะจ้างงานจ้างพนักงานนะคะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเพิ่มมากยิ่งขึ้นและขณะเดียวกันจีนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่เขาเตรียมที่จะจ้างงานมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่ามองเห็นศักยภาพการเติบโตของจีนค่ะทางด้านของธนาคารเครดิตสวิสได้มีการจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นมากกว่า 100 ตำแหน่งในเอเชียแปซิฟิกในปีนี้โดยมีเป้าหมายที่จะเพิ่มส่วนแบ่งรายได้ในช่วงที่เศรษฐกิจของภูมิภาคแห่งนี้ขยายตัวอย่างรวดเร็วโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กเขามีการรายงานนะคะเป็นการอ้างแหล่งข่าวว่าตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทางด้านของเครดิตสวิสเขาได้มีการจ้างพนักงานในเอเชียเพิ่มขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ว่าจ้างทั้งหมดค่ะโดยทางด้านของคุณโทมัส กอสไตน์นะคะ CEO ของเครดิตสวิสเขามีการเปิดเผยด้วยเศรษฐกิจของเอเชียแปซิฟิกขยายตัวอย่างแข็งแกร่งในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ค่ะแม้ว่าเครดิตสวิสจะขาดทุนอย่างหนักถึง 4.7 พันล้านดอลลาร์นะคะแต่ว่ารายได้ก่อนหักภาษีที่ได้จากธุรกิจของเครดิตสวิสในเอเชียแปซิฟิกปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าแต่ที่ระดับ 577 ล้านดอลลาร์ค่ะและก่อนหน้านี้ทางด้านของเครดิตสวิสเขามีการเปิดเผยแผนการเพิ่มจำนวนพนักงานเป็น 3 เท่าในจีนแผ่นดินใหญ่เช่นเดียวกับธนาคารรายอื่นๆที่พากันเพิ่มการจ้างงานในช่วงเวลาที่จีนเริ่มเปิดตลาดการเงินซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 53 ล้านล้านดอลลาร์แล้วก็ยังคงตั้งเป้านะคะที่จะเพิ่มส่วนแบ่งรายได้ในเอเชียเป็น 25% จาก 20% ค่ะโดยการขยายธุรกิจส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ธุรกิจการให้คำปรึกษาและวานิชธนกิจสำหรับกลุ่มคนร่ำรวยในประเทศจีนด้วย